สมเด็จฮุนเซนเอาความรักชาติมากลบความล้มเหลวในการบริหาร ทำไมจักรภพไม่พูดอีกสักประโยคหนึ่งล่ะ ว่าแพทองธาร มีภาพความขายชาติ สมทบเข้าไปกับภาพความล้มเหลวในการบริหารและพ่อของนางก็มีภาพของคนหนีคุกไม่รับผิดชอบโทษติดคุก นี่คือความบัดซบที่ทวีคูณยิ่งกว่าตระกูลฮุนเสียอีก ไม่กล้าพูดใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไร จิตรกรบุษบาพูดไปละ และประชาชนคนไทยจงเห็นภาพนี้ ถ้าพ่อที่ชื่อฮุนเซนช่วยลูกที่ล้มเหลวในการบริหารด้วยการใช้ความรักชาติ กูเข้าใจ แต่พ่อที่ชื่อทักษิณไม่ได้ช่วยลูกสาวเลยลูกสาวซึ่งล้มเหลวในการบริหารและถูกกล่าวหาว่าขายชาติ พ่อแม่งสารวนอยู่กับการหาทางหนีคุกต่อไป สองตระกูลนี้ใครระยำสารเลวบัดซบยิ่งกว่ากัน